ครับขอบคุณสมาชิก FC และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับ ครับเรามาตามกันต่อเนาะสำหรับแนวทางลาวทีวีลาว HD แล้วก็ลาวสตาร์นะครับแนวทางก็ เหมือนเดิมนะครับเป็นการคิดการคำนวณการวิเคราะห์ตัวเลขที่นำมาลงให้ก็เป็นตัวเลขที่น่าจะเป็นไปได้เท่านั้นนะครับ เรามาดูลาวทีวีนะครับผลออกวันที่ 21 เนาะก่อนที่จะไปรับชมแนวทางใหม่นะครับลาวทีวี ผลออก 58462 58462วันนี้ก็ ตัวประกบมาด้วยกันนะครับก็คือ 4 กับ 8 ไก่บินเข้านะครับ ส่วนไก่วิ่งลูดนะครับผมก็เน้นให้ที่เลข 9 9 ก็ระวังเลข6ครับหรือว่า 9 กับ 0 ตามสูตรแล้วมันต้อง บวกลบ 1 แต้มนะครับถ้าเป็น 7080 บวกเพิ่มถ้าเป็น 90 เมื่อไรให้ลด 1 แต้มนะครับจะได้ 8 ผมก็บอกแล้วในคลิปเนาะ ระวังเลข 8 สรุปแล้วก็คือมาทั้ง 2 ตัวตัวรองเขานะครับส่วนตัวที่ผมเน้นให้ 9 ไม่มาเลย ครับ ใครนำ 6 ไปวิ่งไปหลุดเข้าใครนำ 8 ไปวิ่งไปหลุดเข้าเนาะแต่ว่า 9 หลุดนะครับ ครับก็ถือว่าแนวทางทีวีนะครับผมก็ต้องขอโทษสมาชิกด้วยเนาะนะครับตัวเน้นไม่เข้านะครับ ครับต่อที่ลาว HD นะครับลาว HD ผลออก 97498 974 98ครับตัวนี้ก็เน้นให้ปิดตัว นะครับ 3 ไม่มามาเลข 4 แล้ว947คือชุดนี้นะครับจะจับ 6 ชุด กับ47ส่วน38ไม่เข้าไปที่9 9นี่มาออก98นะครับ ก็จับ6ชุดเข้านะครับเนี่ย6ชุดเข้า เรือใครบินก็เข้านะครับ47ครับต่อที่ลาวสตาร์นะครับลาวสตาร์ก็ เด็กเด่นในผลออก 0 9 0 1 3นะครับ 0 9 0 1 3 วันนี้เลขเด่นผมหลุดนะครับสำหรับลาวสตาร์ แต่ถ้าว่าใครวินเข้านะครับตัวประกบมาด้วยกัน <coughs> นะครับ90จับไป40มา90นะใครเอา3ตัวไปตัดเล่นก็เข้า นะครับ สำหรับท่านที่ใช้ชุดวินเนาะเนี่ยมันเข้าอยู่แล้วนะครับ7 4 8 9 0 ได้9กับ0แต่วันนี้ท่านที่วิ่งลูดนะครับหลุดนะครับก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ กลับไปกันต่อ ขอไปครับมาตามกันต่อเนาะสำหรับแนวทางในวันที่ 22 แนวทางผมก็พูดไปแล้วนะครับการคิดการคำนวณการวิเคราะห์ตัวเลข ที่นำมาลงให้ก็เป็นตัวเลขที่น่าจะเป็นไปได้เท่านั้นนะครับ ครับก็มาตามแนวทางใหม่กันวันที่ 22 เดือน 12 พ.ศ. 2568 นะครับแนวทางลาวทีวีนะครับวันนี้เลขเด่น ได้เลข 2 กับเลข 3 วันนี้เน้นที่เลข 2 นะครับใครชอบเลข 3 จับที่เลข 3 เนาะครับตัวประกบก็ตามนี้ครับ 058 ก็จับให้ 20 25 28 ใครชอบเลข 3 ก็จับที่ 3 จะเป็น 30 35 แล้วก็ 38 นะครับ วันนี้ตัวที่ผมเน้นให้นะครับก็คือ 25 3 ตัวก็ 825 กันไว้ชุดหนึ่งคือกันเลขเด่นไว้อีกตัวหนึ่งก็คือ 35 นะครับ ครับต่อที่ ลาว HD นะครับลาว HD เลขเด่น ได้เลข 3 กับเลข 4 อันนี้ผมเน้นในที่เลข 4 ใครชอบเลข 3 จับที่เลข 3 นะครับ ถ้าเป็น 3 ก็จะเป็น 30 31 32 ใครชอบเลข 4 ก็จับไปแล้วนะครับ 40 41 แล้วก็ 42 นะครับ วันนี้ผมเน้นในที่ 41 ใครชอบเลข 0 จับที่เลข 0 นะครับ 41 40 ก็ได้ แต่วันนี้ให้ที่ 41 ใครจะเอา 3 ตัวไปตัดเล่นก็ได้เนาะนะครับ ส่วนตัวกันก็กันเลข 3 ไว้ตัวหนึ่งก็คือ 31 ผมจับ 41 กัน 31 นะครับ กลับไปกันต่อที่ลาวสตาร์นะครับลาวสตาร์วันนี้ได้เลข 5 กับเลข2นะครับวันนี้ผมเน้นที่เลข 5 ก็เหมือนกันนะครับแนวทาง ใครชอบเลข 2 จับที่เลข 2 วันนี้ผมจับให้ที่เลข 5 ถ้าเป็น 2 ก็ 26 27 28 ครับส่วน 5 ผมจับให้แล้วเนาะ 56 57 58 วันนี้ตัวที่ผมเน้นให้ก็คือ 56 กับ 56 ส่วน 3 ตัวก็ 156 165 ก็ได้ ก็กันไว้ชุดหนึ่งเลข 2 เลขเด่นอีกตัวหนึ่งก็คือ 26 ครับ ครับก็ตามนี้เนาะนะครับใครที่รับแนวทางก็แคปเอาไว้นะครับ ส่วนสำหรับแนวทางอีกชุดหนึ่งนะครับใครที่อยากจะต่อ ลาวทีวีนะครับลาวทีวีมันออก 4 โมงเช้าถ้าเป็น 5 โมงเช้าก็จะเป็นตัวนี้นะครับ ก็แคปเอาไว้นะครับ ก็มีนอย HD นอยสตาร์แล้วก็นอยทีวีนะครับไล่เลยใครจะแคปเอาไว้เลยนะครับ ก็เหมือนกันแนวทางนะครับ แต่ส่วนใหญ่ผมจะปล่อยอยู่ในกลุ่ม <coughs> ไม่ค่อยลงให้ วันนี้ก็ถือว่า จัดไปเนาะนะครับ ใครจะต่อจากลาวทีวีนะครับต่อลาวทีวีมันออก4เขาเรียกว่าอะไรออก4โมง 4 โมงเช้าเนาะ4 โมงครึ่ง HD ประมาณ5 โมงครึ่ง นะครับผลออก ลาวสตาร์แล้วก็ต่อไปที่ลาวสตาร์ก็ประมาณเที่ยง พอต่อออกจากลาวสตาร์มันก็เข้าลาว HD นะครับเข้าลาว HD พอลาว HD เข้าก็เอาที่ <coughs> นอยทีวี พอนอยทีวีเสร็จก็เข้าที่ลาวสตาร์นะครับ ครับใครที่รับแนวทางแคปไว้นะครับสำหรับฮานอยเนาะ ก็แถมพิเศษให้วันนี้ เล่นกันยาวไปวันนี้ <laughs> แล้วก็ตามนี้เนาะนะครับสำหรับแนวทาง ครับท้ายนี้ก็ขออวยพรให้สมาชิก FC และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับ <coughs> โชคดี ในวันที่ 22 เดือน 12 พ.ศ. 2568 นะครับขอให้โชคดีทุกท่าน เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ